ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว พระเจ้าให้กำลังที่เราจะสามารถทำได้ แล้วก็ยังมีกำลังที่เรายังยืนอยู่ได้ เรายังทำงานอยู่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าข้อจำกัดของเรามันจะน้อยลง เราจะไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม เราจะโหมแรงได้ไม่เหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไร แต่เนื่องจากว่าเราเราได้เตรียมตัวมา ค่อนข้างจะดี เพราะว่าเพราะว่าจะมีความรู้ที่อาจารย์สอนมา เลยจะไม่ค่อยมีอาการเกี่ยวกับ อาเจียนหรือว่าปวดหัวหรือว่า อะไร แต่ว่าก็จะมีบ้างว่าง่วงนอนเร็วกว่าปกติ ซึ่งมันก็เป็นการดีว่าเราก็จะได้นอนแต่หัวค่ำ เพราะว่าถ้าอยู่ดึกไปท้องมันก็จะโครกโครกโครก ก็ ก็จะทรมาน เราก็นอนเร็ว แล้วเราก็ตื่นเช้า มันก็จะแจ่มใส ทุกทีตื่นเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะตื่น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะตื่นได้โดยที่แบบว่า สดชื่น นะ แล้วก็สดชื่น แล้วก็ ตอนนี้ก็คือจะมีอวัยวะที่สามสิบสาม เป็นขวดน้ำ เราก็จะต้องดื่มน้ำเป็นอูฐ ตอนนี้นะคะ ก็ดื่มน้ำเป็นอูฐไปเลย ก็ ก็ดีค่ะ รู้สึกตัวเบา รู้สึกโล่ง รู้สึกสมองปลอดโปร่ง แล้วก็สิ่งที่ได้เลยก็คือเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าเนี่ย เรา ตาเราจะชัดขึ้น จากที่เรามองนู้นนี้นั้นเราให้เหตุผลเรามีอะไรมา มาบดบังสิ่งที่เราควรจะมองเห็น ตอนนี้เราก็เห็นชัดขึ้น หูเราก็จะไวกับสิ่งที่พระเจ้าเตือนมากขึ้น เหตุการณ์หนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นในระหว่างเจ็ดวัน วันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่เราอดอาหาร คือ ถ้าถ้าคนรู้จักดีก็คือจะรู้ว่าเอื้อมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็พูดจาบางครั้งก็อาจจะไม่นุ่มนวล แล้วยิ่งกับคนใกล้ตัวเราก็จะเป็น ทีนี้ วันที่เกิดเหตุคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็ มีปากเสียงคือทำตัวไม่น่ารัก พูดจาไม่น่ารักกับพี่น้อง ที่อาวุโส บางท่าน แล้วก็คือจริงๆมันคือด้วยการเราพูดคุยถามไถ่กันธรรมดา แต่เขาก็เป็นของเขาที่เขาตอบโต้เรามา แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อดทนพอที่เราจะตอบโต้กลับไป หลายคนก็ตกใจว่าโหพี่เอื้อมเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย มันแล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันทำให้เอื้อมรู้สึกว่าเฮ้ยโหเราไม่น่ารักเลยอะเราเราคิดว่าเราก็ น่าจะดีได้ระดับประมาณนึงแต่ว่าพอเห็นเหตุการณ์วันนั้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันอยู่ไม่ได้อะมัน แล้วจะทำยังไงเราก็ไม่เจอเราก็ไม่เจอพี่น้องคนนั้นนะแต่ว่าในระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอ ก็เออสวัสดีค่ะเออเอื้อมขอโทษนะที่วันนั้นนะเอื้อมทำตัวไม่น่ารักเอื้อมพูดจาไม่ไม่ไม่ดีกับกับเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็งงเขาก็อะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรเหรอ มาขอโทษแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า เราจะไวมากขึ้นกับการเตือนของพระเจ้าสิ่งที่เมื่อเรา เข้าใกล้พระเจ้าพระเจ้าจะให้เห็นในสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข เราจะไวขึ้น ก็ก็อยากขอหนุนใจ